เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
ตอนนี้คุณผู้ชมยังชมรายการละเลงครัวกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์อยู่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็แขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นศิลปินหนุ่มหน้ามนอายุรุ่นหลานน้องโน๊ตมหัศจรรย์มาศศรีเมื่อกี้คุณผู้ชมได้ฟังซุ้มเสียงไปแล้วนะอุ้มแม่เจ้าเสียงดีเหมือนกับความหล่อเลยนะคุณผู้ชมวันนี้เมนูที่จะทำให้หลานเอาไปรับประทานที่บ้านไปทำที่บ้านนั่นก็คือบวชชีช็อกโกแลตไปดูนะเราใช้เครื่องปรุงอะไรบ้างครับ ที่ชัยนาทมีกล้วยน้ำว้าไหม
มีครับผม
เนี่ยกล้วยน้ำว้าห่ามๆหน่อยแต่ว่าเราต้มสุกแล้วต้มทั้งเปลือกเลย
ครับ ครับผม
ใช่ไหมปกติเราก็ไปทำกล้วยต้มโรยมะพร้าวน้ำตาลใช่ไหมแต่วันนี้เราก็ทำแบบนี้
ครับ
ปากเล็กๆก็ผ่าอีกสักหน่อยหนึ่ง
อืม
ก็จริงๆแล้วก็ครึ่งท่อนก็โอเคแล้วล่ะแบบนี้นะเสร็จแล้วก็ในในหม้อนี้ก็ต้มน้ำกะทิไว้
ครับ
ที่บ้านแม่ก็คงขูดมะพร้าวเองใช่ไหมเออเพราะว่าต่างจังหวัดมะพร้าวมันได้กะทิใหม่ๆมันอร่อยกว่ากะทิกล่องนะ
<laughs> ครับ
ดิฉันก็จำเป็นต้องรับประทานกะทิกล่อง คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ก็คงหัวอกเดียวกันนั่นแหละใครจะมานั่งขูดมะพร้าวนะ กำเวรเอาเวลาไปทำอย่างอื่น นี่ก็กล้วย อยากจะทำเองไหมอย่าเลย
<laughs>
ถ้าสมมติวันหนึ่งจะแต่งงาน
ครับผม
จะต้องเลือกดาริ่งที่มีมีความสามารถด้านงานครัวไหม
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ
จริงเหรอเธอชอบผู้หญิงแบบไหนอะ
ก็ตัวเล็กๆหน่อย
ตัวเล็กหรอ
<laughs> เพราะว่าเราก็
จะบีบตัวเองพี่เล็กพอไหมคะ อ่ะแล้วอะไรอีก
<laughs> ก็น่าจะเป็นคนหวานๆครับ
หวานเหรอ
ก็คงหวานหวานเหมือนเราอะไรเงี้ยครับ
แล้วพิสูจน์ยังไงละหวานน่ะ เลือกยังไงตรงหวานพูดจาเรียบร้อย
ด้วยครับผมเรียบร้อย
อ่ะน้ำกะทิเดือดนะคุณผู้ชมเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป
อืม
แล้ววันนี้จะทำเป็นกล้วยบวชชีช็อกโกแลตก็ต้องใส่โกโก้ผงเดี๋ยวขอใส่ไปหน่อยหนึ่งไม่อยากเยอะมาก
ครับ ของโปรดโนเลยครับ
ใช่ไหมแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บหน่อยทานหวานไหม
ใช่ หวานครับ
หวานเหรอชอบทานหวานเหรอ
ครับ
อืม เยอะนะอ่ะโอเค
<laughs>
หวานหวานแล้วกันสำหรับเราวัยรุ่นอย่างเราเราไม่ทานหวานแล้วจะยิ่งใส่เกลือนิดนึง นะเพราะว่าหวานมันต้องตัดเค็มๆหน่อยนึงแล้วก็ใส่ใบเตยลงไปด้วยให้มันหอมๆเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ เอาละเริ่มร้อนอีกแล้วในขณะเดียวกันเราก็จะใส่กล้วยที่เราหั่นไว้ลงไปเรื่อยๆกล้วยนี่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม
หอมมากเลย
หอมนะน่ากินด้วยแล้วจะบอกให้ดูว่าอร่อยมาก อีกสักลูกดีไหมเอ่ยมันน่าจะ
ดีครับ
เธอมีบรรดาพี่ลงพี่เลี้ยงผู้จัดการตามมาเขาคงจะแบ่งสักคนละชิ้นสองชิ้นแล้วกันเป็นอานิสงส์ ทำเผื่อไปหน่อยแล้วกัน แล้วต้องซ้อมร้องเพลงเป็นประจำไหม
ก็ซ้อมทุกวันเลยครับ
ทุกวันเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
อย่างเวลาแบบว่าอาบน้ำอะไรก็ก็ซ้อมไปด้วยครับ
ไม่ใช่ต้องมาเข้าที่บริษัทมาซ้อมร้องต้องมาเข้าเป็นประจำเลย
ออกเข้าครับผมเข้า ครับผม
โอ้ถ้าไม่มีงานก็คือต้องร้องเพลงซ้อมร้องเพลง
ใช่ครับผม
เรียกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ไม่ชำนาญ
วันไหนถ้าเกิดบอกว่าไม่ไม่ไม่มีงานครับก็ต้องเข้าออฟฟิศครับจันทร์
อืม
จันทร์ถึงเสาร์ครับ
โอ้โห
ก็จะเข้ามาออกกำลังกายเข้ามาซ้อมร้องเพลงเข้ามาซ้อมเต้นอะไรเงี้ยครับผม
โอ้โหแสดงว่าบริษัทเขาก็ทำเป็นระบบมากเลยเนาะเขามีหลักการในการพิจารณาศิลปินยังไงอะเอาหล่อไว้ก่อนเหรอ
ใช่ครับก็จะเข้ากับทุกคน
ฉันจะได้ไปโมหน้ามาใหม่เดี๋ยวจะได้ไปเดิน เดินไปเดินมาแถวหน้าบริษัทเผื่อจะสะดุดหกล้มให้เขาเห็นบ้าง
เขาก็จะดูจากความจากจากแนวอย่างเงี้ยครับผม
แนวเหรอ
ใช่ครับจากแนวเพลงจาก
ฉันคงหาแนวไม่ได้โดยตลอดชีวิตฉันจะทำยังไงล่ะ
ความโดดเด่น character อะไรเงี้ยครับ
ใช่ไหม
<laughs> อาจารย์ก็ร้องไปทำอาหารไป
อ๋อเหรออ๋อ
<laughs>
ฉันรักแม่ไม้ อะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อเข้าท่าเข้าท่า เริ่มจะเดือดแล้วนะ
ครับผม
เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดอะไรนะนิดหน่อย ใส่แล้วไปเดี๋ยวโน้ตก็คนไปเรื่อยๆนะลูกนะ
ครับ
เราจะได้ดูว่ามันเริ่มอ่ะคนๆไปเลย คนๆนิดๆอืม ให้มันดูเหนียวๆหน่อยๆมันดูน่ากินนะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่นมลงไปอีกอุ้ยทั้งนมทั้งน้ำตาลทั้งกะทิเนี่ยเด็กอาหารอย่างเงี้ยขนมแบบนี้เด็กๆวัยรุ่นชอบนี่มีเนื้อมะพร้าวอ่อนอีกนะ
ว้าว
เดือดแล้วใช่ไหมลูกเราก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปเลยอ่ะ
ใช่ครับ คนไหมครับ
คนเลยคนอีกทีหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะอาจารย์ปิดเตาแล้วนะลูก
ครับนะครับ
หน้าตาน่าทานนะ
คนมาก
เอาละมา ทีนี้เราก็จะตักใส่ถ้วย ไม่ต้องกินเยอะนะลูกนะ
ครับ
เดี๋ยวอ้วนแล้วเสียเชฟ
<laughs>
มะพร้าวสักชิ้นหนึ่งกล้วยสักชิ้นหนึ่งนะ น่ากินนะจะบอกให้ปกติเนี่ยกล้วยบวชชีตำรับเนี้ยพี่ไม่เคยทำให้ใครกินเลยนะ เพราะพี่กลัวมากเลยเพราะว่าคนที่กินแล้วพี่กลัวเขาจะโงหัวไม่ขึ้น แล้วก็ตกเป็นทาสรักของฉันจนวันตายจะไม่ค่อยทำให้ใครทานเลยนะใส่ช้อนไว้เรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วฝีมือน้องโน๊ตคุณผู้ชมป้
โอ
ระเดี๋ยวอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะทำความสะอาดเตากับหม้อไหที่ไหม้ตรงนี้ไปซะก่อนอุบัติเหตุรักกลางครัวเมื่อครู่คุณผู้ชมเคลิ้มไปนิดเดียวเท่านั้นนะฟืนไฟมาทีเดียวนะคุณผู้ชมและเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ดูน้องโน๊ตเขาชิมแล้วกันว่ามันอร่อยไหมนะคะ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท YingSakFood ดอท คอม